เรามาชมพันธุ์ปาล์มโคตรดกกันนะคะ นี่ อันนี้สวนอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะเห็นว่าลูกนี่รอบต้นเลยค่ะดกมากเลยค่ะ อายุปาล์มอันนี้ก็คือสี่ปีนะคะสี่ปีพอดีนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าโอ้โหนี่มีทลาย มีเกสรตัวผู้ด้วยค่ะ คือพันธุ์เนี้ย จะเป็นพันธุ์พิเศษนะคะ ก็คือว่าจะมี เกสรตัวผู้ เอ่อภายในต้นเนี้ยค่ะ จะต้องมีรอบหนึ่งจะต้องมีสักช่อหนึ่งเอาไว้ผสมเพื่อจะให้ลูกเต่งแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นมาเองค่ะ มันเป็นพันธุ์พิเศษนะคะ พันธุ์ปาล์มอันนี้เป็นพันธุ์โคตรดกค่ะ หาดูได้ที่ เอ่อที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เนี่ยจะรอบหมดเลยค่ะ จะเห็นว่าพันธุ์นี้ต้นเตี้ยนะคะ ต้นแค่นี้เองค่ะ ต้นเตี้ยใบทางสั้นนะคะ ดกมากค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจะเป็นพันธุ์สมัยก่อนคือว่าพันธุ์ เอ่อที่แต่ก่อนเนี้ยค่ะ คือมันจะไม่มีเกสรตัวผู้อย่างนี้นะคะ เกสรนี่หอมมากเลยค่ะ จะเห็นว่ามีแมลงด้วยนะคะ มีแมลงเดี๋ยวดูก็ได้ค่ะ จะมีแมลงเต็มช่อนะคะ เนี่ย นี่คือกำลังหอมนะคะ ก็คือแมลงอันนี้ค่ะ คือจะผสมเกสรให้เรานะคะ ก็คือจะไปผสมที่ดอกตัวเมียที่บานแล้วอะค่ะ นี่จะเกิดขึ้นธรรมชาตินะคะ พันพันปาล์มอันนี้มันจะเป็นข้อพิเศษก็คืออันนี้ค่ะ คือเราไม่ต้องมาผสมเองหรือผสมช่วยผสมเทียมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นพันธุ์ใหม่นะคะ พันธุ์โคตรดกค่ะ ถ้าสนใจที่จะปลูกนะคะ ก็ให้ศึกษาพันธุ์ปาล์มก่อนนะคะ จะได้ตัดสินใจไม่ผิดค่ะ เพราะว่าพอปลูกไปแล้วเนี่ยมันอยู่กับเราหลายปีมาก แต่พันธุ์เนี่ยดกมากๆเลย ยังไงก็มาเที่ยว ชมสวนคุณชัยชนะก่อนก็ได้นะคะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ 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 สอง ศูนย์ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ